สวัสดีครับ นี่คืออยู่กับเกม Bad Boy ครับอยู่กับผมนายมิกซ์ มาแล้วครับ ให้พูดจบก่อนได้นะครับแล้วผมนายมิกนะครับ นี่คือเกม Bad Boy ครับ เป็นเกมที่ ยิงกันครับ เราจะได้รับบทเป็นคล้ายๆตำรวจนะครับ ตำรวจหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็สนุกนะครับเกมนี้ ไปต่อ วิ่งไปนะครับ นี่ถีบประตู หลบก่อนหลบก่อนเอ้ยแม่ผมแล้ว เนี่ยยิงกระเด็นเลย อะไร ไปผิดครับโทษทีขออภัย วิ่งครับชิปทีป กระโดด เมื่อกี้มันโหลดเกมครับ ได้โหลดดันไหมเอา ออกตัวนี้ไปครับ หลบนี่ครับ ยิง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 สู้ไม่ได้ละ ไปต่อครับ ให้จบด่านไปเลย เฮ้ยรถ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  อะไรหลบทำไมหลบแค่นะ อะไรของมึงเรา ไม่มีใช่ไหมหมดละ ครับไปเล่นไปต่อครับ เหลือตัวอะไรวะ เล่น ต่อแล้ว ออกไปไหนต่อวะเนี่ยอ๋อยัดแม่เลยหนึ่งตัว แบบนี้เปิดประตูเข้าไป เป่ากระบาล เป่ากระบาล เป่ากระบาลเป่ากระบาล นี่ครับ ครับยิงมัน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 นะครับยิงมันยิงมัน ไปไปไปลงนรกซะเถอะพวกเธอนี่แน่นี่แน่หลบ ยิงได้ยิงได้มึงเจอปืนกูเอ้ยแม่ยิงหลบ ปุ๊บปุ๊บลำลูกศูนย์ กระโดดกิ้งหลบ